กูเช็ครู้ยันโคตรพ่อโคตรแม่มึงหมดแล้วนะครับอยู่ที่ไหนอะไรยังไงความ ผมเช็ค เช็คละเอียดหมดแล้วนะครับผมจะลงดาบใครนี่มันไม่ไม่พลาดเป้านะครับไม่พลาดเป้านะครับ ไอ้ไอ้มรกตพยัคฆ์ประโคนเนี่ยผมจะสิ้นเดือนครับผม ไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรที่จะ ต้องรีบเดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับเดี๋ยวรอผมตอนไปไล่องุ่นนะครับ ไล่องุ่นว่างผมก็ขับรถไปแจ้งความดำเนินคดีที่ ที่สภ.ด่านมะขามเตี้ยนะครับ โดยเขาหมิ่นประมาทนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ไอ้ไอ้มรกตคือมันอย่างนี้ครับไอ้ไอ้มรกตมันเป็นคนที่ ไอ้ที่เวลาพูดแล้วต้องถือพัดแล้วก็เปลี่ยนประวัติศาสตร์เป็นคนที่แม่นอยากไปเป็นสัญชาติอเมริกันแล้วก็มาดูถูกเราเป็นคนไทยหัวโบราณนะครับมาเนี่ยนะฮะ แต่ว่า มันก้าวร่วงมาบอกว่าผมนี่ เปรียบเทียบผมก็เป็นมหาโจร เอฟ ซี ผมก็ต้องเป็นมหาโจรเห็นดีเห็นงามไปด้วยไปก้าวร่วงถึง เอฟ ซี ผมผมก็ต้องฟาดซะหน่อยนะครับ แล้วก็เห็นทำคลิปออกมาว่ามีคนเอาหน้ามันไป ไปตั้ง ตั้ง รูปช่องดำไม่ใช่มันโอ้ไม่ใช่ครับผมดู กูเช็ครู้ยันโคตรพ่อโคตรแม่มึงหมดแล้วนะครับอยู่ที่ไหนอะไรยังไงความ ผมเช็ค เช็คละเอียดหมดแล้วนะครับผมจะลงดาบใครนี่มันไม่ไม่พลาดเป้านะครับไม่พลาดเป้านะครับ เช็คหมดนะครับไม่นั้นผมจะตามจับคนร้ายได้เหรอคนร้ายไม่รู้ตัวไอ้นี่มาปรากฏตัวให้เห็นรูปเห็นหน้านี่นะครับเช็คแป๊บเดียวก็รู้นะครับเช็คแป๊บเดียวก็รู้นะครับ ที่จริงมึงไปยังขอสัญชาติอเมริกาไม่ได้มึงก็น่าจะขอไปเป็นสัญชาติเขมรก่อนนะ เห็นชื่นชมทางเขมรอยู่นะครับ มันทำแบบนี้มันต้องการคือมันจะมาเกาะกระแสครับเกาะกระแสแล้วเดี๋ยว เอฟ ซี ผมก็จะตามไปดู ตามไปดูไปด่ามันอะไรมันเผื่อผู้ติดตามมันจะเพิ่มขึ้นยอดไลค์มันจะเพิ่มขึ้นผมคิดว่าอย่างนี้นะครับ เหมือนคนที่มาด่าผมนะครับเคยรุ่งเรืองนะครับ ตอนนี้ก็ ที่บอกว่าคนตามแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้กี่แสนกี่แสนมันไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านคาดการณ์หรอกครับอย่าไปละลาบละล้วงกันดีกว่านะครับ ทางคนคนเดินทางหมาหมาเดินนะครับแต่ว่ามันไม่มันไม่เลวร้ายขนาดที่ผมจะต้องไปดำเนินการจัดการนะครับ ยังไม่ถึงขั้นสะเดาะเคราะห์ครับเอาแค่ตามกฎหมายก่อนนะครับ ที่จริงตามตัวง่ายมากครับตามตัวง่ายมากครับ นะตามตัวง่ายมาก ลูก คือมันไม่สนใจครับมันออกมา ไลฟ์ว่าผมนะครับ มันก็ไม่ได้ว่าแรงมันเรียกไอ้เลนะครับไอ้เลมันก็แค่เรียกไอ้แต่ว่าไอ้เหี้ยมึงเกิดพศสองพันห้าร้อยยี่สิบอ่อนกว่าลูกผมสองปีอีกนะครับ นะ แล้วก็ มาบอกเราเป็นมหาโจร เฟซบุ๊ก อ้างว่าไทยเพิ่งเกิดไทยเพิ่งเกิดพ่อแม่งสิไอ้ห่า มาเนี่ย คนไทยมีมาตั้งเป็นกี่พันปีกี่หมื่นปีแล้วเดิมเขาไม่ได้เรียกชื่อไทยจะเรียก ชาวอะไรก็ช่างนะครับแต่คนไทยเชื้อสายไทยนะครับแต่ว่ามันมากำหนดสัญชาติ นะครับกำหนดสัญชาติเชื้อชาติตามพรบทะเบียนบ้านเนี่ย มันมีไม่กี่ปีมึงจะไปนับอย่างนั้นได้ไงเฮียเอ้ยมึงเรียนอะไรมาวะนะฮะ มานะครับ ตรรกะอย่างนี้มัน พาเอา คนเขาเด็กๆมันฟังแล้วมันจะงงนะครับ ไทยมาจากเขมร มันไม่ใช่เขมรแล้วครับมันมาเนี่ยมันแล้วแต่อาณาจักรแต่ละยุคแต่ละสมัยรุ่งเรืองนะครับสมัยก่อนอาณาจักรขอม ขอมรุ่งเรืองนะฮะก็แผ่อิทธิพลมาอะไรมานะครับ นะฮะตอนไทยรุ่งเรืองสมัยสมเด็จพระนเรศวรเล่าสมเด็จพระนเรศวรกี่ปีมาแล้วเล่า ไปเอาเขมรมาเป็นเมืองขึ้นนะนะ เออ ก็มึงอยากจะไปเป็นอเมริกามึงต้องไปต่อว่าแม่ว่าทำไมไม่หาผัวฝรั่ง เออแม่ทำไมไม่หาผัวฝรั่งตอนนั้นเนี่ย หนูเกิดพศพศยี่สิบนี่ ตอน จี ไอ มากำลังมาตั้งฐานทัพที่อุดรเลยนะเออมึงไปต่อว่าแม่มึงน่นแม่ทำไมไม่ไปอ่อยเหยื่อฝรั่งบ้าง ฝรั่งมาเยอะแยะเลยโอ้โหถ้าแม่มึงไปให้ฝรั่งสะเดาะเคราะห์นะ เออ เองอาจจะได้สัญชาติอเมริกันสมใจ แต่ว่าในเมื่อเสือกไปได้เขมรมามี เชื้อสายเขมรก็อย่าเองต้องอาศัยประเทศไทยอยู่อย่าไปดูถูกดูหมิ่นคนไทยเลยนะ หาเรื่องนะครับ หาเรื่อง ไปต่อว่าคุณแม่คุณเถอะนะว่าน่าจะเอาผัวฝรั่ง เสือกไปเอาผัวเขมรอะไรอย่างนั้นนะ อย่าให้กูหมั่นไส้มึงมากกว่านี้เลยนะ ทำมาบิดถือพัดอะไรเงี้ย ผิดกฎหมายไม่เท่าไหร่อ่ะแต่อย่าให้ผิดใจกูนะไอ้สัตว์ ว่างๆอยู่ด้วยนะ เป็นคนไทยนี่ดีที่สุดแล้ว มีเม็ดอะไรปลูกลงไปในดินก็ได้กิน นะครับมีเม็ดอะไรปลูกลงดินก็ได้กินนะครับปลูกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดผักหญ้าปลูกข้าวปลูกผลหมากรากไม้ไม่อดตายก็แล้วกันนะครับไม่อดตายดีประเทศอื่นมันยังปลูกไม่ได้เลย นะครับมันต้องซื้อเราอะนะ เขาว่า <laughs> ใช่ใช่กะจะไปอ่อยเหยื่อฝรั่งแต่ว่าพูดภาษาฝรั่งไม่เป็นไงนะครับ ถ้าพวกอุดรนี่เยอะครับอุดรตอนนั้นมาตั้งฐานทัพที่อุดรนะครับประธานโทษนะผู้หญิงหาตังค์ก็เยอะนะผู้หญิงหาตังค์ก็เยอะนะครับพวกฝรั่งนี่เงินมันดีไงเงินมันดีมันมาลบเงินมันดีนะครับตามบาร์ตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับตาคลีก็เยอะอุดรก็เยอะนะครับ ใช่ผมกำลังพูดถึงไอ้ไอ้ไอ้คนที่ปกป้องเขมรอยู่นะฮะ ใช่เมียเช่าเมียเช่าฮะ เมียเช่า ส่วนใหญ่จะเมียเช่าเยอะนะครับเขาจะ สมัยโน้นเนี่ยเมียเช่าเยอะจริงๆนะคนไทยคือเมียเช่าเขาก็ให้เงินใช้ มันมีเพลงอะไร สมัยนั้นนะเดี๋ยวดิงดองซอง จะไป เดี๋ยวนะผมนึกเพลงหน่อย จะไปก็ไป อยู่อเมริกา ผู้หญิงดอลลาร์กลับมาทำไมเมืองไทย ไปกินหมูแฮมไข่ดาวที่เขาซื้อให้ ไอ้หนุ่มจีไอ ก็เลยเศร้าใจ อย่างเงี้ยครับเขาเรียกเพลงดิงดองซองนะครับเวลานั่นนะ <laughs> ตั้งใจจะไปอ่อยเหยื่อ อเมริกาซะหน่อยไปโดนเขมร ฟาดซะก่อนนะครับมาเนี่ย คุณโดนตัดสินศาลชั้นต้นตัดสินคดีความของคุณแล้วใช่ไหมถ้าจะขออุทธรณ์ก็ต้องประกันตัวชั้นอุทธรณ์ครับถ้าไม่ประกันตัวก็ต้องเข้าสู่เรือนจำนะฮะ เมื่อก่อนนี้จะคนไทยคนไทยจริงๆจะดูถูก ผู้หญิงที่ ไปมีผัวฝรั่งนะ นะครับ คือไปมองว่าเป็นเมียเช่ากันอะไรกันไม่ใช่เหมือนสมัยนี้นะสมัยนี้ที่มีครอบครัวเป็นชาวต่างชาตินี่อีกแบบนะครับเมื่อก่อนจะเป็น มันมาอยู่ชั่วคราวฝรั่งมันมาอยู่ชั่วคราวนะครับมาเนี่ยนะฮะ มา คนไทยก็จะ ดูถูกดูถูกในใจนะครับมาหาว่ามีผัวฝรั่งมีผัวนิโกรอะไรอย่างนั้นนะฮะ แต่อย่าไปดูถูกกันเลยครับไม่มีใครเขาอยากนั่นครับมันต้องทำมาหากินกันนะครับ และเกิดมายากจนนะเกิดมายากจนไม่รู้จะอะไรทำมาหากินก็ได้ที่นามรดกมาแปลงน้อยเดียวก็ต้องทำให้มันเกิดประโยชน์นะฮะ <laughs> สมัยนี้ฮิตมีเขยฝรั่งกันครับมา และคนไทยใจถึงครับมาเนี่ย คนไทยใจถึงนะครับฝรั่งนิโกรตัวโอ้โหสูงนะคนไทยแค่กับเอวเองนะครับ มันมาดูถูกทำไมเราอยู่ประเทศไทยคุณจะมาดูถูกแล้วอย่าไปชื่นชมไอ้เหี้ยเอ้ยมึงชื่นชมเขามึงชื่นชม เขมรยิ่งใหญ่มึงก็โอนสัญชาติไปเป็นเขมรไปอยู่เขมรทำมาหาแดกที่เขมรนู่น นะครับ นะ มาเนี่ย ไอ้อยากจะไปเป็นสัญชาติอเมริกันเขาคงหุ่นอย่างมึงเขาคงไม่ให้ไปละมั้งมาเนี่ยนะครับ มันต้องมีหลักเกณฑ์ไงต้องไปทำงานกี่ปี นะครับทำงานกี่ปีหรือต้องไปมีเมีย ฝรั่ง นะครับต้องได้กรีนการ์ดก่อนอะไรก่อนนะครับมา แม่ผมภูมิใจในความเป็นคนไทยผมนะครับเพราะนั้นเนี่ยไม่ต้องมาเสือกกับผม นะครับ ไม่ต้องมาเสือกนะครับ ผมไม่ลดตัวลงไปทะเลาะกับเขาครับคือ เราเป็นแม่ทัพขุนศึกเนี่ยอย่าไปลดตัวลงไปทะเลาะกับทหารเลว นะครับ เสือเป็นเสืออย่าไปกัดกับหมานะครับแต่ถ้ามันรำคาญมากๆเราก็ส่งเสือไปกัดหมา นะฮะ ทางคนคนเดินครับไม่ใช่ทางเสือเสือเดินทางคนคนเดินทางหมาหมาเดินนะครับ นะครับ